มิตซูบิชิ Cedia นะครับผมตัวนี้ ลูกค้ามาจากกทมนะครับผม ช่างเจตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็พบว่า O-ring เสื่อมสภาพนะครับผม O-ring นะครับเสื่อมสภาพนะครับ เป็นสันเลยนะครับผม นะครับ เรียบไปเลยนะครับ O-ring เสื่อมสภาพนะครับทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะ ก็เดี๋ยว ลวดเปลี่ยนนะครับบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับผมก็คือจะมี O-ring ท่อใหญ่นะครับผม O-ring สายกลางนะครับแล้วก็ O-ring ท่อแป๊บนะครับผม อันนี้ต้องลองเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ทำการเช็ครั่วก่อนนะครับผมถามว่าทำไมต้องลองเปลี่ยนนะครับ คือมันรั่วแน่นอนนะครับผมแต่เรายังสรุปไม่ได้ว่ามีจุดรั่วเพียง แค่โอริงอย่างเดียวไหมนะเพราะว่าที่ท่อมันก็มีน้ำมันนะครับผม น้ำมันนี้อาจจะเกิดจากการที่มันรั่วนะครับแล้วก็ไหลลงมาเปื้อนหรืออาจจะเกิดจากตัวมันเองด้วยนะครับผมดังนั้นเรา จะยังไม่ฟันธงว่ามีจุดรั่วเพียงแค่นี้นะครับผม จนกว่าจะมีการตรวจเช็คนะ ตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนโอลิงนะครับผม เปลี่ยนโอลิงนะครับ4ตัวนะครับ เจ้าปัญหานะครับผม4ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เข้าสู่ขั้นตอนการแวคคัมระบบนะครับตอนนี้ก็ชดเชยน้ำมันคอมเพรสเซอร์ไปแล้วนะครับผม ตอนนี้-29ไปแล้วนะครับผม แต่ค่ายังไม่ได้นะครับผม ถ้ามันเด้งไปทะลุ 20,000 ไมครอนก็จบครับมีรั่วแน่นอน 21,700นะครับ 2,150 40นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีรั่วนะครับผม ถ้ารั่วเนี่ยเวลาเรา ปิดนะครับปิดการแว็กนะครับผม ถ้าเราปิดการแว็กนะครับมันจะต้องเด้งนะครับ มันจะไม่อยู่แค่นี้ครับอันนี้มันจะวิ่งนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่ามันมีการดึงของสุญญากาศกันอยู่นะครับผมมีขึ้นมีลงนะครับ ถ้ามันเด้งไปนู่นเลยนะครับ 5,000 ไมครอนนะครับขึ้นหมื่นไมครอนอย่างเงี้ย รั่วแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็เช็คด้วยไมครอนเกจนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ค่าที่จะต้องเติมน้ำยานะครับยังต้องต่ำกว่า 1,500 ไมครอนอยู่นะครับผมยังต้องต่ำกว่านั้นนะครับ ก็ปล่อยนะครับ ปล่อยเครื่อง vac ทำงานไปนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำยาแอร์นะครับผม เรียบร้อยครับผมหลังจาก vacuum เช็ครั่วแล้วไม่พบนะครับ เราเติมน้ำยานะครับ ต้องบอกก่อนว่าทางร้านเราเติมแบบชั่งน้ำหนักเติมนะครับผม บวกกับการอ่านเกจนะครับ เพื่อลดความผิดพลาดในการทำงานนะครับผม มาดูค่าการทำงานก่อนเลยนะครับผม Low pressure นะครับ ประมาณนะครับ ประมาณ 25 ตอนนี้ 25 psi นะครับผม High pressure นะครับ ประมาณ 170 นะครับ ประมาณ 170นะครับ High pressure ไม่ถึง 200 นะครับผม พัดลมทำงาน step เดียวนะครับผม หมุนทั้ง 2 ตัว แรงดันไม่สูงนะครับผม ค่าความร้อนไม่สูง ท่อแป๊บจับได้นะครับผม อุ่นๆนะครับ ตาแมว ตาแมว ใส่กริกนะครับผม ตัดแล้วนะครับ ระบบตัดแล้ว มาดูอุณหภูมิกันนะครับ ลมออกนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ 7.6 องศานะครับผม อุณหภูมิในรถ 24.5 นะครับผม เรียบร้อยนะครับ แดดร้อนๆเนี่ยนะครับผม แดดร้อนๆนะครับ เรียบร้อยไปนะครับผม ทำงานตามสเปคนะครับ อันนี้ ต้องบอกว่าช่างเจเป็นช่างรุ่นใหม่นะครับ ทำอะไรก็ จะอาศัยสเปครถเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการทำงาน แบบ มาตรฐานนะครับ มีที่มาที่ไปนะครับ ไม่ใช่เดานะครับผม ก็ เรียนเชิญได้นะครับผม ร้านแอร์นะครับ ร้านเล็กๆนะครับผม ร้าน PJ แอร์รถยนต์เชียงใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ